แซกกำลังจะบอก key แพง key หนึ่งที่หลาย ๆ คนมักจะไม่ให้ความสำคัญเรื่องของการดูแลผิวเลย หลาย ๆ คนมีปัญหาฝ้าก็ใช้ผลิตภัณฑ์ฝ้า หลาย ๆ คนมีปัญหาริ้วรอยก็ริ้วรอย สิวก็สิว หน้าแห้งก็หน้าแห้ง แต่รู้ไหมคะว่ามันมี key อยู่ key หนึ่งที่ทุกคนต้องให้ความสำคัญ แล้วทรายเชื่อว่าวันนี้ในเมืองไทยอ่ะไม่มีใครพูดเรื่องนี้เลยคือ skin barrier ค่ะ ชั้นผิว skin barrier คือผิวด้านบนนะ เป็นผิวที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะคะคิดง่ายๆเลย skin barrier คืออะไร เป็นเกาะกำแพงผิวที่อยู่บนสุดที่คอย protect สิ่งต่างๆ ไม่ให้เข้ามาที่ผิวหน้าเรานะไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองก็ตาม หรือว่าสภาพอากาศสภาพน้ำต่างๆเนี่ยนะคะเมื่อไหร่ที่เรามีกำแพงผิว เมื่อไหร่ที่เรามีชั้น skin barrier แข็งแรงเซจะบอกเลยนะคะว่าปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นมันจะลดน้อยลงมาก คิดง่ายๆนะ ขนาดบ้านเรานะยังมีกำแพงผิวบ้านเลย ถ้าเรานอนโดยที่เราไม่มีกำแพงบ้าน เรานอนโดยที่ไม่มีประตูบ้านเป็นยังไงคะ เราจะรู้สึกยังไง รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเนาะ รู้สึกว่าหุยใครจะมาทำอะไรเราก็ได้ณวินาทีนั้นถูกต้องไหมคะ นอนหลับก็ไม่สนิท ผิวก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าผิวอ่ะมันไม่มีกำแพงผิวที่แข็งแรง มันเป็นกำแพงผิวที่อันนี้แข็งแรงบ้าง อันนี้ไม่แข็งแรงบ้างแบบนี้ค่ะ มันก็พร้อมที่จะให้ข้าศึกหรือว่าบุคคลภายนอก หรือสิ่งแปลกปลอมข้างนอกเข้ามาทำลายผิวของเราได้อย่างง่ายๆเลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะทรายขอแนะนำตัวนี้เลย Skin Barrier ค่ะ เป็นตัวที่ทรายภูมิใจเสนอจริง ๆ มันเป็นตัวที่ตอบโจทย์ว่าทำไมสาวเกาหลีเขาถึงมีผิวหน้าที่ฉ่ำวาว เงาใส เพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับชั้น Skin Barrier นั่นเองค่ะ วันนี้ถึงเวลาแล้วที่คนไทยอย่างเราจะมีผิวหน้าฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลีนะคะ และทรายจะบอกว่า Skin Barrier ตัวนี้ค่ะ เป็นตัวที่มีส่วนผสมหลักจากตัว Skin Barrier ของผิวเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้น ceramide glycerol hyaluronic acid เหล่านี้ค่ะ เราใส่ไปที่ Skin Barrier ทั้งหมดแล้ว และเราใช้ตัวนี้เป็นขั้นตอนสุดท้าย สมมุติว่าพี่จะลงครีมนะคะ ลงให้จบครบหมดทุกอย่างเลย และลง Skin Barrier จากนั้นเราตามด้วยกันแดดอีกทีหนึ่งจะสังเกตได้เลย ง่ายๆเลยนะคะ ประมาณสัก 3-7 วันจะรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยทำไมผิวเราดูแข็งแรงขึ้นนะทำไมผิวเราแต่งหน้าติดทน และทำไมหน้าเราดูใสขึ้น ลูกค้าบางคนนะ ถึงขนาดบอกกับทรายเลยนะคะ รีวิวเลยว่ากล้าโชว์หน้าสดมากขึ้น บางคนอายุ 40 50 แล้วนะ ไม่เคยที่โชว์หน้าสดให้ใครดูเลยนะ วันนี้ค่ะ กล้าที่มาโชว์ผิวสดๆแล้ว วันนี้ทุกคนพร้อมที่จะโชว์ผิวหน้าสวยของตัวเราหรือยังคะ พร้อมที่จะมีผิวหน้าฉ่ำวาวสาวเกาหลีหรือยังคะ ถ้าวันนี้พร้อมแล้ว ถ้าสนใจ Skin Barrier ของบ้านครีม พิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะว่าสนใจ Skin Barrier สนใจกำแพงผิวนะคะ จะให้ทีมงานติดต่อกลับไปโดยด่วนเลยค่ะ ติดตามคลิปดีๆ แบบนี้ได้ที่นี่กับทรายบ้านครีมนะคะ